สาวสี
ค่ะบ่าวโจ้
ช่วงนี้เกิดอีหยังกับคณะหมอลำเสียงวิหก เกิดอะไรขึ้น
เกิดอีหยังเกิดอีหยังค่ะบ่าวโจ้
เอาเห็นบอสนกพงศกรเนี่ยเพิ่นโพสต์แหมสาวสี
โอ้ค่ะอันนี้
โพสต์แบบยาวมากเขาเห็นแบบแล้วเขาก็ตกใจไปแวะอ่านคือเกิดอะไรขึ้นเนาะปกติจะบ่ค่อยเห็นปกติจะบ่ค่อยเห็นบอสนกอ่ะโพสต์แบบนี้เนาะ
อืม ตกใจ ค่ะ แล้วมีคุณแม่ด้วยเนาะ ค่ะแล้วก็มีรูปกับคุณแม่ด้วยเนาะพี่น้อง
แมนครับคือเกิดอีหยังขึ้นพี่น้อง
อืมเราก็ยังงงกันอยู่เนาะแต่ว่าก็พอเข้าใจในสิ่งที่อันบอสนกพูดเลยเนาะ
เอองง อืมเหมือนเท่าที่ติดตามคร่าวๆก็คือว่าประมาณว่ามีคนลงกลางขั้นบอก
ค่ะ แมนค่ะพี่น้อง
มีคน
มีคนออกจากวงค่ะ
อ๋อออกจากวงจังซั่นแม่นบ่สาวสี
ค่ะ แล้วก็ปกติก็คือถ้าเพิ่นสิออกเนี่ยสิออกหลังจบฤดูกาลค่ะพี่น้อง
อืม แม่นแม่นอันนี้คือออกกลางฤดูกาลจังซี้ว่าซี้ซะเนาะอืม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วมันก็เป็นแบบ คือการแสดงอะค่ะมันได้วางพล็อตตัวหลักตัวรองตัวการแสดงไว้ทุกอย่างแล้วค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
แต่เพียงแต่ว่าถ้ามาลงกลางคันอย่างเงี้ยก็ต้องหาคนมาแทนแต่เชื่อืว่าบอสนกก็ต้องมีคนแทนอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ในโพสต์
อ ม แล้วเพิ่นออกจากคนสาวสีคนเดียวเหรอ
น่าจะสองคนนะคะ
อ๋อเหรออ๋อ
ค่ะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อละกันเนาะ
เออ
น่าจะหนึ่งหรือสองคนนี่แหละค่ะ
แม่นบ่ แม่น
แล้วก็บอสนกก็ออกมาโพสต์ว่าไงบ้างนะบ่าวโจ้เออ
เอออ๋อนี่โพสต์ บอสนกโพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้องผมสิอ่านสู่ฟังเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เซาไห้เด้อครับแม่ ทุกครั้งที่มีเด็กลง มีคนจะหนีแม่จะเป็นแบบนี้ทุกที่
อืม
ห่วงวงห่วงลูก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับองค์กร เพราะแม่อยู่แต่ในครัว จะรู้เรื่อง เวลาเดียวเวลาที่เขาขนของกลับแล้ว ลูกผู้แม่เฮ็ดแนวกินแนวอยู่แนวกินให้กินเนี่ย
ค่ะ
ไปไสแล้วนก
นะแม่บอสนกถามอืม
เพิ่นไปไสแล้วสิแหมแม่น แม่แม่ฮักเขาแม่คิดนำเขาห่วงลูกลูกโอเคบ่
อืม
ไหวบ่ลูก
อืม
แต่นกจะบอกแม่ตลอดว่านกบ่ได้อ่อนแอ นกเข้มแข็งคัก
ค่ะ
ปัญหาเท่านี้หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว และถ้ายังมีหนักกว่านี้ก็พร้อมรับชีวิตคนมันมีขึ้นมีลงอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดา ผู้อยู่ก็มีชัย ผู้ไปก็ให้มีโชคบอสนกว่าจั่งซี้
ค่ะ
แม่นเฮาฮักเขาแปรตายคิดนำเขาปานใด สุดท้ายเฮาก็คือศาลาริมทางหลังหนึ่งคือเก่า
ค่ะ
น้อยนักที่จะมีคนตายคาวง เขาหลบแดดหลบฝนหายเหนื่อยแล้วเขาก็ไปอยู่ดี เฮาก็จะจดจำเขาในภาพที่สวยงามเสมอและรอการเจริญเติบโตของเขา
ค่ะ
คอยภูมิใจนำเขา ในมื้อที่เขาเติบโต นกกับแม่จะยิ้มได้เต็มปาก คือเขาคือลูกบ้านหลังนี้
ค่ะ
มีพบมันก็ต้องมีจาก
แม่นค่ะ
สู้กับคนที่อยู่ ดูแลเขาให้มีอยู่มีกินบ่เดือดร้อนกับไผ
ค่ะ
ก็พอแล้ว
ค่ะ
กำลังใจให้ครอบครัวเสียงวิหคทุกคนเด้อ อ้ายผู้นี้สิพาสู้จนสุดหัวใจ ว่าแต่มีคนเคียง ว่าแต่มีคนเคียงข้าง
ค่ะ
สองคนขึ้นไปสิบ่ยอมแพ้
ค่ะ
น้ำตาของแม่มื้อนี้จะจดจำฮอดมื้อตาย มื้อแย่ๆแบบนี้เฮาสิรู้ว่าไผซ้ำเติมเฮา
ค่ะ
ว่าไผห่วง ว่าไผฮัก ว่าไผหวังดีกับเฮาอีหลี ขอบคุณมื้อนี้ที่เกิดขึ้น มันเห็นคนได้ชัดเจนอีหลี กราบขอบคุณปัญหา
ค่ะ
11/02/2566 ยางชุมน้อยศรีสะเกษ แฮชแท็กคนฮักหัวหน้าวงเสียงวิหค
ค่ะ
ครับ อันนี้บอสนกเว้าครับ
ก็เป็นโพสต์นี้ก็คือเป็นที่แบบว่าตกอกตกใจกันทั่วหน้าทั้งคุณแม่บอสนกด้วยนะคะก็คือเห็นว่ามีคนออกจากวงเนี่ยแม่ก็รักเขาโจ้
แม่น ครับ แม่นแม่นแม่น
บาวโจ้คืออยู่ด้วยกันแล้วไงคือมาอยู่กับบ้านหลังนี้บ้านเสี่ยวิหกกับแม่แล้วแม่ได้ทำกับข้าวให้กินแล้วมาหายออกไปมาออกจากวงไปแม่เขาก็ห่วงค่ะ
มัน แม่นอยู่
ก็คิดว่าเป็นลูกคนหนึ่งเนาะบาวโจ้
เอาอัน แม่น อันนี้คือหมอบ้านว่าออกกะทันหันเลยเนาะขนาดแม่เพิ่นยังบ่ฮู้เลย
ค่ะ
แม่นบ่สาวสี
ก็เพิ่งรู้แล้วก็ตกใจนี่แหละ
อืม
ก็เพิ่งรู้ในวันที่ออกนั่นแหละค่ะก็เลยตกใจ
อืม
เพราะว่าคือคนที่ลงเนี่ยค่ะ สาวสีนะคะเชื่อว่าบ่าวโจ้เขาต้องมี ลู่ทางที่จะไป
ครับ
แต่สาวสีก็เป็นบุคคลคนหนึ่งนะคะที่เราเนี่ย ต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้ตัวเองขึ้นเสมอ
ครับผม
แต่ไม่ใช่ว่าที่ที่เราอยู่จะไม่ดีนะ
ครับ
สาวสีเชื่ออย่างนั้นแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสหรือมีทางที่เดินต่อแล้วได้เงินเยอะกว่าเดิม
ครับผม ครับ
สาวสีก็ต้องไป
อืมแม่นครับ
มันเป็นสัจธรรมเขาเรียกว่าบ่าวโจ
แม่นแม่นครับ
มันเป็นสัจธรรมค่ะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม
ครับ ครับผม
ถ้าเรามีหนทางที่จะได้มีรายได้เพิ่มพี่น้อง
แม่นครับ
ก็ต้องไป บ่าวโจ้ไปไหมล่ะถ้าเป็นบ่าวโจ้
แม่นคือกันบัดเทื่อเผื่อเราเห็น ลู่ทาง
แม่นค่ะ
เนาะหรือว่า มันมี
งานที่เราจะไปทำอีกที่อ่ะ
ใช่ครับ
มันอาจจะดีกว่าเดิม
อืมแต่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ดีนะ
ก็เป็นไปได้ ใช่
อา
แต่เพียงแต่ว่าเขาอยากออกไปหาประสบการณ์นะพี่น้อง
เนาะ แม่นแม่นครับแล้วเราก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นออกเพราะอิหยังเนาะอืม
ค่ะ เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วทุกคนมีเหตุผล
แม่นครับ แม่นครับ
แต่ดูจากที่บอสนกโพสต์แล้วนะคะเขาก็
ครับ
ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ยินดีถ้าจะไปถ้าจะอยู่ก็
ก็อวยพรด้วย
ใช่ค่ะถ้าอยู่ก็ยินดีถ้าจะไปก็ยินดีคือตรงเนี้ยเราให้สิทธิ์อยู่แล้ว
ครับผม ครับ
แต่สาวสีเห็นบางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าที่จริงอ่ะ บอสนกเนี่ยต้องเหมือนทำสัญญากับ นักร้องนักแสดงหมอลำอะไรในวงนะคะว่าให้ทำกี่ปีกี่ปีหรือว่าสัญญาถึงกี่ปีจะได้ไม่มีการลงกลางคัน
ครับ อืมๆๆ ใช่ครับ ใช่ เอาจริงๆไม่ต้องถึงขนาดสัญญานานก็ได้นะเพียงแค่ให้มันจบฤดูกาลเนาะ
เออเออนั่นแหละ
อะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่แต่เพียงแต่ว่าตรงนี้บอสนกก็ไม่ได้ทำ
ครับ
ค่ะเพราะว่า
อืม
คือเขาสัญญากันด้วยสัญญาใจแหละมั้ง
ครับผม
นั่นแหละมันก็เลยทำให้เป็นการลงที่ทำให้แม่ของบอสนกนะคะเสียใจ
อาก็ตกใจเนาะคน
เขาก็ห่วง
อยู่กันเป็นครอบครัวเห็นหน้ากันทุกวันทำกับข้าวให้กินทุกวัน
ค่ะ
พอมีลูกหายไปคนหนึ่งแม่ก็จะตกใจว่าอ้าว
ค่ะ อ่ะ
แล้วเขาหายไปไหนแล้วอะไรเงี้ยคือเขาเก็บของไปแล้วอะอืม
นั่นแหละ ใครที่อยู่ในวงก็ถือว่าเป็นลูกแม่ทั้งหมดแล้วค่ะเพราะว่าแม่แกก็รักก็ห่วงนะคะ
ใช่ครับเนาะ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นทั้งตั้งแต่คอนวอยจนถึงแดนเซอร์จนถึงนางเอกพระเอกหมอลำแม่ก็รักหมดทั้งหมดทุกคนค่ะ
อืม ครับผม
แล้วที่บอสนกออกมาโพสต์อย่างนี้นะคะ ก็รู้สึกว่า FC ให้กำลังใจกันเยอะมาก
แม่นคนให้กำลังใจบอสนกก็หลายครับเนาะครับเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ
พอมีคนมาออกกลางคันสิบอสนกก็ต้องเหนื่อยขึ้นมาอีกหาคนมาแทนต้องซ้อมกันใหม่อีกใช่ไหมนู่นนี่นั่นอีกอา
ซ้อมอีก มันก็เป็นธรรมดาแต่มันเป็นเรื่องที่เป็น
ครับผม
ถือว่าเป็นปกติของช่วงนี้ในของหมอลำแล้วล่ะค่ะเพราะว่า
ครับ แม่นๆๆ แต่ก็เห็นหลายๆ หลายๆคนก็เนาะ
ออกกลางคันกันเยอะ
หลายๆปีที่ผ่านมาก็อาจจะมีแบบว่าคณะอื่นก็ออกกันกลางคันแบบนี้ก็มีแต่เขาก็
มี
รับมือกันได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าหัวหน้าวงน่ะเขาเก่งอยู่แล้วเนาะ
ใช่เป็นถึงผู้บริหารต้องบริหารงานได้ดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่มันก็ต้อง
แม่นเขาต้องคิดไว้แล้วแหละใช่
เหมือนที่บ่าวโจ้บอกแหละว่าต้องไปหา คนมาแทนต้องไปซ้อมอีกนะคะคนที่มาแทนก็ต้องซ้อมอีก
ครับ แม่นครับ ครับผม
แต่ก็มีน่าจะมีนางเอกหมอลำเยอะอยู่แล้วล่ะพระเอกหมอลำก็คงจะเยอะอยู่แล้วในแต่ละวงนะคะพี่น้อง
อืมครับผม ครับ นี่แหละครับก็ให้กำลังใจกันเนาะครับให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคทุกคนนะคนที่ยังอยู่
ค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจบอสนกกับคุณแม่
หรือว่า ครับให้กำลังใจบอสโนกให้กำลังใจคุณแม่ด้วย
แม่อย่าให้เด้อบ่เป็นหยังดอกลูกเต้า
แม่นอีแม่
ลูกเต้าเหลืออีกหลายชีวิต
แม่น
อยู่กับแม่คือเก่าล่ะ
แล้วลูกแม่นี่ก็เก่งเพิ่นเข้มแข็งอยู่แล้วครับ
ค่ะเก่ง ค่ะ
บอสนกพงศกรนี่คือเป็นคนที่เก่งแล้วก็เข้มแข็งมากเชื่อว่าปัญหาแค่เนี้ยบอสนกต้องจัดการได้ต้องผ่านมันไปได้อยู่แล้วครับ
เจอดราม่ามาก็เยอะเนาะ
โอ้เจอมาหนักกว่านี้เยอะแยะ
เจอมาหนักกว่านี้เยอะตั้งแต่ช่วง
เออจริง
แรกๆที่เปิดวงมาเนาะกับน้องยูกิคู่ขวัญคู่จิ้นนะคะนั่นแหละ
แม่น ครับ ใช่แล้วปีที่แล้วก็ดราม่าหนักเหมือนกันเรื่องน้อง
ค่ะ
ยูกับน้องยูกิด้วยอะไรเงี้ยเขายังผ่านมาได้เลยอืม
ค่ะ ผ่านมาได้คุณแม่เพราะว่า FC ก็ให้กำลังใจเย่อะ
ใช ครับ
คนที่เข้าใจก็มีเยอะ
ครับผม
ถึงบางส่วน อาจจะไม่เข้าใจ ว่าเพราะอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ FC ส่วนใหญ่เข้าใจนะคะเข้าใจเหตุผลของบอสนก
ครับ
เหตุผลของทางวง
แล้วก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคนที่เขาเลือกที่จะไปแล้วเนาะครับผม
ค่ะค่ะ
สุดท้ายนี้ก็คือ ฝากให้กำลังใจบอสนกนะครับเสียงวิหกอีกรอบหนึ่งเนาะกับคุณแม่ด้วยก็สู้ๆนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ต้องปังอยู่แล้วแหละแต่เรายังไม่มีโอกาสได้ไปดูเสียงวิหกสักรอบเลยปีเนี้ย
เออ มาใกล้ก็ไม่มีโอกาสเนาะติดงานติดงานเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปดูเสียงวิหกนะคะมาแสดงใกล้ๆเนี่ยเราก็จะนำบรรยากาศมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วก็มีภาพเนาะมีภาพด้วย
ปีที่แล้วด้วยใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผมแต่ได้ยินหลายๆคนที่เขาไปชมมาดูมาแล้วก็คือว่า แสดงดีจริงๆไม่มีแทบไม่มีที่ติเนาะถือว่าพัฒนาขึ้นมาได้ดีมากแล้วก็บอสนกนี่ก็คือสามารถนำทีมงานนำคณะนำวงเนี่ยมาในถึงจุดที่แบบว่าถือว่า
ค่ะ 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 สุดยอด
สุดยอดและประสบความสำเร็จแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วคิวงานก็ถือว่าแน่นนะบ่าวโจ้
คิวงานก็แน่นมากครับ
ค่ะ
เชื่อว่าปีต่อๆไปต้องปังกว่านี้แน่นอนครับผม
ค่ะขอให้เป็นปีทองทุกๆปีนะคะของเสียงวิหกด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะสาวสีเมืองเลย
ครับ กับบ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ค่ะก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนในคลิปนี้เนาะ
ก็จะขอลา ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ